ครับผมสวัสดีครับผมJonGนะครับพบเจอกันอีกครั้งครับสำหรับ คลิปวิดีโอที่แนะนำการ ใช้งานตัว โปรแกรมสำหรับใช้โพสต์กลุ่ม Facebook อัตโนมัตินะครับซึ่งหลังจากที่ผมได้ทดลองใช้งานโปรแกรมนะครับก็ แล้วก็ แจกจ่ายให้กับเพื่อนสมาชิกนะฮะ ที่ทำตามเงื่อนไขในกลุ่มของเรานะครับ แจกพอแจกโปรแกรมไปเนี่ยบางท่านใช้โปรแกรมแล้วก็อาจจะพบเจอปัญหานะครับอย่างเช่นการหากลุ่มไม่เจอหรือ Token หมดอายุอะไรเงี้ยนะครับ ตัวคลิปวิดีโอนี้ก็จะแนะนำวิธีการแก้ไข ปัญหาเหล่านั้นนะครับ ผมจะให้เราดู ตัวที่ Token เราหมดอายุก่อนนะครับว่าเราจะแก้ไขยังไงนะครับ เริ่มเลยก็คือเปิดเราเปิดมาที่ตัวแอปพลิเคชันของเรานะครับไปที่ตัว หน้า Facebook เหมือนเดิมนะครับ developer dot facebook dot com นะครับนะฮะแล้วเราก็เข้าไปที่แอปของเราเหมือนเดิมนะครับ ซึ่งตัวนี้ผมจะทำให้ดูที่ตัว test post นะครับที่ผมทำแอปเอาไว้แนะนำวิธีการใช้งานนะครับ เราก็เลือกไปที่ แอปของเราเลยนะครับเสร็จแล้วเราก็ไปที่ตัว Tool Support นะครับ Tool Support แล้วก็เลือก Graph เอ พี ไอ Explorer เหมือนเดิมเหมือนที่เราเคย เรียกนะครับเราจะไปดูตัว Token กันนะครับ แล้วก็ ตรง Application Action นี่เราเลือกเป็นตัว Test Post นะฮะอันนี้ก็เลือกแอปพลิเคชันของเราเองนะครับตามที่เราได้สร้างนะครับของแต่ละคนนะฮะแต่ละท่านก็จะมีแอปพลิเคชันไม่เหมือนกันนะครับแต่แล้วก็จะมีตัว ช่อง Access Token ตรงนี้ขึ้นมาให้เรานะครับเราลองคลิก Debug ดูนะครับ คลิก Debug เนี่ยตรงนี้นะครับเขาก็จะมีรายละเอียดให้เรานะครับอย่างเช่นแอป ไอ ดี ของเรานะครับชื่ออะไรนะครับ User ไอ ดี ที่ create app นะฮะที่เข้ามานะครับแล้วก็ expire ตรงนี้นะฮะเราสังเกตว่าตรง expire คือ Token จะหมดอายุเมื่อไหร่นะครับในนี้บอกว่า in about an hour ก็คือจะหมดอีกประมาณ หนึ่งชั่วโมงประมาณนั้นนะครับซึ่ง ถ้าเราใช้โปรแกรมแล้วเราโพสต์ไปเนี่ยหนึ่งชั่วโมงก็คงจะไม่พอที่จะ ให้เราทำงานได้อย่างสะดวกสบายนะครับเพราะนั้นก็มีวิธีการแก้นะครับวิธีการแก้ทำให้ตรงนี้มันยืดยืดอายุการใช้งานมากขึ้นนะครับ ก็คือเหมือนกับว่าจะยืดอายุของตัว Token นี้นะครับวิธีการแก้ไขนะครับให้เรา copy เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวผมค้างหน้านี้ไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวผมไปเปิดโปรแกรมก่อน ครับไปเปิดโปรแกรมตัว Auto Post ของเรานะครับ อ่ามาหน้านี้นะครับหน้านี้ก็จะมี หลังจากที่เราได้รับโปรแกรมไปนะครับ เมื่อเรา extract ออกนะครับ เราก็จะได้ไฟล์ก็คือตัว Ultimate Facebook Group Auto Post ตัวนี้ใช่ไหมครับ กับตัว Expire Bypass นะครับ ให้เราดับเบิลคลิกที่ Expire Bypass นะครับ ดับเบิลคลิกเลยครับเขาก็จะขึ้นมาหน้าหน้าแบบนี้นะครับ อ่าปิดไปก่อน ขึ้นหน้านี้มานะครับ ตอนนี้ให้เรา copy เอา application ไอ ดี ของเรามาใส่นะครับ แล้วก็ ไอตัว secret นะครับ app secret เนี่ยมาใส่แล้วก็ตัว token มาใส่นะครับ วิธีการก็คือไปเปิดหน้าแอปของเรานะครับ เดี๋ยวผม copy ตัว access token นะฮะ Control C นะครับ เลือกแล้วก็กดกด Control C ไป นะครับ แล้วก็ minimize ไป ก็ใส่ตรง access token นะฮะเอาแค่นี้ก่อนนะครับ แล้วก็ ไปหาแอป ไอ ดี กับตัว App Secret มานะครับ ตรงนี้นะฮะ แอป ไอ ดี แล้วก็ copy ไปครับ copy ก็ไปใส่แอป ไอ ดี ต่อไปก็เป็นตัว Secret นะฮะ Copy ไปนะครับ App Secret นะครับ Copy ไป แล้วก็ มาใส่ตรง Secret ตรงนี้นะครับ เมื่อใส่แล้วเนี่ยครบทุกช่องเราให้เรากดตรงนี้คลิกตรงนี้นะครับ extend it นะฮะ พอคลิกคลิกแล้วเนี่ยตัวโปรแกรมเขาก็จะ สร้างตัว Token มาให้เราใหม่นะครับ Token มาให้เราใหม่แล้วก็ Copy มาเลยครับ กด Ctrl C ครับ กด Ctrl C แล้วเราก็มาที่ มาตรงนี้เหมือนเดิมนะครับ มาที่แอปของเรานะครับ แล้วก็มาที่ Graph เอ พี ไอ Explorer เหมือนเดิมนะครับ มาที่ Tool Support แล้วก็ Graph เอ พี ไอ Explorer เหมือนเดิมครับ มาแล้วก็เราก็มาเลือกแอปของเราเหมือนเดิมครับ Test Post นะ มันจะมีจะมีช่องตัว Access Token ตรงนี้เห็นไหมฮะ อ่าเราลอง debug ดูนะครับ debug ดูเนี่ย ตอนนี้เขาบอกว่าก็คือจะหมดอายุ in about an hour ใช่ไหมฮะ ปิดไปก่อน อ่าเรา copy ตัว ตัว Token ที่เราได้จากตัวโปรแกรมเมื่อกี้นะครับ จากจากจากตัว ตัวนี้นะครับ อย่างนี้กด Ctrl C มานะครับ Copy มา แล้วเราก็มา วางในช่องนี้เลยนะครับ ดับเบิลคลิกให้มันเป็นตัวเลือกนี้แล้วกด Ctrl V เข้าไปนะครับ เพื่อที่จะ เอาตัว Token ใหม่มาใส่นะครับ แล้วลองกด debug ดูครับ คลิก debug ดูเนี่ย จะเห็นว่าตัวตรงนี้ expire ตรงนี้นะฮะ expire ตรงนี้เนี่ย ก็จะ บอกว่าหมดอายุ ในอีกสองเดือนนะครับ นั่นหมายความว่าตัว Token ที่เราสร้างตรงนี้เนี่ย นะครับ Token ที่เราสร้างเนี่ยสามารถใช้ไปได้อีกสองเดือนนะครับอีกสองเดือนเนี่ยถ้าหมดอายุเราก็มาทำแบบนี้ใหม่นะครับ แล้วก็ copy ตัว Token นะฮะ Token แบบนี้แล้วก็ไปเปิดตัวโปรแกรมตัว อ่า expire นะฮะตัวเนี้ยนะครับ แล้ว copy app ไอ ดี secret ไอ ดี แล้วก็ access token มาใส่นะฮะให้แล้วก็กด extend นะฮะกด extend แล้วก็เอาไปใส่เอามาใส่ในตัว app ไอ ดี ของเราเหมือนเดิมแล้วลองกดคลิก debug ดูนะฮะเขาก็จะยืด อายุออกไปอีกนะครับทำแบบนี้ได้เรื่อยๆ นะครับ มันก็จะสามารถใช้งานได้โอเคตอนนี้ผมลอง copy เอา Token ตรงนี้ไปใช้งานดูนะครับ กด Ctrl C นะฮะกด Ctrl C แล้วเราก็ไปเปิดโปรแกรมเราครับ เปิดโปรแกรมอันนี้ปิดไปนะครับ แล้วก็ไปเปิดโปรแกรมเราตามปกตินะครับ เข้า Ultimate แล้วก็ อันนี้ผมโพสต์ไว้นะฮะ เดี๋ยวผมลบก่อน add message นะฮะ setting account นะครับ เราลอง ลองลบนี้ดูนะครับ ลบดูนะฮะแล้วเราก็ add access เข้าไปใหม่ access token เข้าไปใหม่นะครับ ทีนี้แล้วกดโอเค copy มาวางนะครับ จะเห็นว่าก็จะมี account เราขึ้นมานะครับ ตอนนี้เมื่อมี account ขึ้นมานะครับ ตรงนี้เนี่ย เราลองคลิกดูใต้ใต้ชื่อเรานะครับ ถ้ามันมีช่องว่างอะไรอยู่ให้เราลบออกนะครับ ก็คือเหมือนกับว่าเราคลิกแล้วมันระบายสีฟ้าหรือสีน้ำเงินได้นะครับ แต่ไม่มีตัวอักษรอะไรเนี่ย ก็ให้เราเลือกคลิกดูแบบนี้นะครับ คลิกดูว่ามันมีช่องว่างไหมเพราะบางทีมันก็ error นะครับ อ่าเป็นความผิดพลาดที่ว่ามันเพราะว่ามันต้องไปดึงตัว ข้อมูลต่างๆเนี่ยมาจาก Facebook นะครับ เราลองคลิกดูถ้ามันถ้ามันมีนะฮะเราคลิกเลือกแล้วกด remove นะครับ ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็โอเคแล้วก็ปิดไปแค่นี้ นะครับแค่นี้เองนะครับ แล้วเราก็ลอง อ่าสมมติผมจะโพสต์นะครับ ทดสอบโพสต์ ใส่ลิงก์ใส่ลิงก์อ่าลิงก์นี้แล้วกัน ดับเบิลยู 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 ดอท shop d d dot biz slash question mark shop เท่ากับ เอาแค่นี้นะครับ ผม ตั้งค่าตรงนี้สมมติว่า สองนาทีแล้วกันร้อยยี่สิบวิ นะฮะ ผมลองเฉยๆนะครับ เดี๋ยวผมจะลองให้ดูสักสองกลุ่มแล้วกันนะครับ แล้วก็กด add to queue นะฮะ ซึ่งบางคนเนี่ยกด add to queue มาแล้วเนี่ย มันไม่โหลดกลุ่มนะฮะ ถ้าดูอย่างเงี้ยมันไม่โหลดนะครับ มันไม่โหลดเห็นไหมฮะ พอลองคลิกดูคลิกตรง all อ่ะอย่างนี้โหลดนะครับ หรือไม่คลิกของผมอย่างนี้นะครับ ถ้ามันไม่โหลดมานะครับ แล้วกด cancel ออกไปนะครับ cancel ออกไปนะครับ แล้วก็กด add to queue ใหม่นะครับ แบบนี้นะครับ มันก็จะลองดูแบบนี้ครั้งสองครั้งนะครับ มันจะต้องมานะครับ เพราะว่าตัวนี้มันเป็นตัว แอปพลิเคชันที่ connect ไปยัง Facebook ผ่านตัว เอ พี ไอ ที่เราสร้างนะครับ เพราะนั้นบางบางครั้งเนี่ยการสื่อสารระหว่างตัวโปรแกรมในในเครื่องเรากับตัว Facebook เนี่ยมันอาจจะมีปัญหานะครับ แล้วก็คลิก cancel ออกไปนะครับ แล้วก็ คลิก add to queue ใหม่อย่างนี้นะครับ อ่าอย่างนี้นะครับ อ่าผมลองโพสให้ดูนะครับก็เอากลุ่มที่ไม่ไม่ได้โพสจริงนะครับเป็น Keep Great กับตัวที่ผมเป็นสมาชิกก็คือตัว Inspire Picture อย่างนี้นะครับเราลองดูแล้วกันนะครับแค่นี้นะครับสองกลุ่มพอนะครับกลุ่มอื่นๆก็ไม่ได้โพสอะไรนะครับไม่ได้โพสอะไรนะครับไว้แค่นี้ แล้วกดโอเคพอเราคลิกโอเคปุ๊บเนี่ยเขาก็จะเริ่มโพสเลย นะครับคลิกโอเคเห็นไหมตรงนี้โพสเลยเรามาดูข้อความเนี่ย ตรงนี้นะฮะ เราก็จะโพสต์ ไปที่ ล็อกอินเลยนะ ค้างเลย เดี๋ยวเดี๋ยวปั๊บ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  อ่า เลย อ่าโอเคนะครับ ลองเข้าไปดู ดูว่ามัน โพสต์แล้วเป็นยังไงนะครับบางหลายๆท่านก็บอกว่ามันโพสต์ไม่ได้นะอะไรนะนะครับ เนี่ยโพสต์ได้เห็นไหมครับคลิปเกรดเนี่ยที่ผมว่าใส่คำว่าทดสอบโพสต์ก็จะมีตัวนี้มาให้เห็นไหมฮะ ตัวนี้นะครับ แบบนี้มาแบบนี้นะครับแล้วก็ลองดูอีกว่าเขาเสร็จหรือยังอันนี้เวทอยู่นะครับ ลองเคลียร์ไปก่อนนะครับ อันนี้คือตัวแรกนะครับก็คือโพสต์ได้แล้วนะครับออยู่ที่ว่าเราจะใส่รายละเอียดมากแค่ไหนแค่นั้นเองนะครับอันนี้ผมใส่รายละเอียดอ่า slash shop เลยเนี่ยมันจะไม่มีรูปภาพในหน้าเว็บไซต์นะครับแต่ถ้าเรา ไปเลือกตรง ร้านค้าที่เป็นรูปภาพสินค้านะครับลิงก์ที่เป็นรูปภาพสินค้าหรือลิงก์ที่เป็นแชร์ template เป็นแชร์วิดีโออะไรพวกนั้นก็จะมีรูปภาพตรงนี้มาให้นะครับแต่ยืนยันว่าโพสต์ได้แน่นอนนะครับโพสต์ได้แล้วก็แก้ปัญหาได้นะครับ กลับไปดูซิเป็นยังไงนะครับโพสต์หรือยัง อ้าวไปไหนล่ะ อ่า finish แล้วนะครับเดี๋ยวดูนะฮะ ก็คือตัวนี้นะครับลองดูนะครับ ก็จะโชว์ไปอีกกลุ่มนะฮะเมื่อกี้ผมตั้งไว้สองกลุ่มใช่ไหมครับก็คือตัว อ่า Keep Grade กับตัว Keep Grade อ่า ตัวนี้ลองดูตัวนี้ โอ้รอโหลดครับ โอเคครับก็คือให้ให้เราดูนะครับว่ามัน มันโพสต์ได้นะครับ ใช้ได้ตามปกตินะฮะท่านที่ใช้แล้วตัว Token มันหมดอายุนะครับก็ลองแก้ปัญหาดูตามที่ ที่วิดีโอนี้นะครับเราสามารถ ยืดอายุตัว Token ได้นะครับ โอเคนะครับก็ เดี๋ยวเจอกันเรื่องอื่นๆครับผมสำหรับการแก้ปัญหาการใช้งานตัว Token ก็ไว้เท่านี้ครับผมสวัสดีครับ